สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟก็จะมาทำอาหารเย็นเหมือนเดิมค่ะ เอ้าน้องบิเดียสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะอาทุจ้าก่อนทุจ้าโน้นค่ะกล้องอยู่ตรงโน้นทุจ้าอาส่งจูบจุ๊บคุดโจ <laughs> วันนี้ก็กิฟก็ได้นี่มาค่ะ กระดูกหมูค่ะนี่ กระดูกหมูอ่อนค่ะ อัน krabbertje ค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์เรียกค่ะ อันนี้มันครึ่งกิโลกว่าค่ะ เขาขาย1 กิโล 5 ยูโรจ้ะ แล้วก็กิฟก็มีไอ้นี่ค่ะ เนื้อ บิเดียจะมาอธิบายด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็กิฟก็เอาเนื้อที่เหลือเนี่ยค่ะทำเป็นลูกชิ้นให้น้องบิเดียค่ะ อะไรอีกเนาะดูจะดูเอาอะไรมาเยอะแยะเลยทีนี้ <laughs> โอ๊ย เวียนหัวแล้วค่ะวันนี้ ร้องเพลงก่อน <laughs> ให้เด็กหญิงบิเดียร้องเพลงก่อนค่ะ แล้วก็กิฟก็จะนี่เลยค่ะ ทอดปลาแซลมอนค่ะ ให้โรเบิร์ตค่ะ แล้วก็กินกับมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง อันนี้ก็ลดราคาค่ะ 30% ค่ะ เพราะว่าไอ้มันจะหมดอายุค่ะ เราก็ซื้อมา อันนี้จะถูกค่ะเอาบิเดียกินแครอทแครอทกินได้ จะแกงจืด เอาเราจะทำเมนูอะไร <laughs> นี่ค่ะ ก็จะแกงจืดนี่แหละค่ะ แกงจืดกระดูกหมูใส่ไอหัวไชเท้าค่ะวันนี้ หัวไชเท้าที่เหลือจากทำก๋วยเตี๋ยวแหละค่ะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเอานี่ใส่ด้วยค่ะสามเกลอค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ก่อน ลูกก็นี่จ้ะ แม่ครัวก็เวียนหัวแล้วค่ะ สามเกลอพริกกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะตำเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอากระดูกหมูลงเลยค่ะ นี่แหละ อันนี้ถูกมากเลยค่ะเนี่ย น้องบีเดีย อยากกินข้าวแล้วลูก กินแครอทดีแล้วค่ะ กิฟก็จะเอานี่ลงไปต้มด้วยกันเลยค่ะ หัวไชเท้าสดค่ะ ไอ้ นี่ใหม่ๆเลย ต้มหวานๆเลยค่ะ แครอทใส่ไปด้วยกันเลย ต้มไปสัก 30-40 นาทีนั่นแหละค่ะ ถึงจะได้กิน แล้วคนก่อน โอ้ยหม้อ เต็มแล้วบีเดีย พอดีเลย บีเดียก็ร้องเพลงไปก่อนค่ะ หิวข้าวด้วย ใส่อันนี้ก่อนค่ะอ่ะ นี่แหละป้าเปล่ามาอีกกันเด้อไอ้ mushroom เห็ดหอมจ้ะ อันนี้เห็ดหอมก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ไปด้วยกันค่ะ ต้มไปด้วยกัน ขาดไม่ได้เลยค่ะ เมนูแกงจืดเนี่ยค่ะ แกงให้น้องบีเดียนั่นแหละค่ะ กินด้วยกันสดร้อนๆค่ะหน้าหนาวเนาะ แล้วก็กิฟก็จะใส่อันนี้ค่ะซีอิ๊วขาวลงไปต้มด้วยกันเลยค่ะ ไก่ พอก่อนค่ะเดี๋ยวต้มไปก่อนประมาณ40นาทีนั่นแหละค่ะ ต้มไปก่อนค่ะ เดี๋ยวลูกชิ้นบิเดียค่อยใส่ทีหลังค่ะแป๊บเดียวก็สุกเนาะเอาปิดไว้ก่อน แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะนี่อันนี้กิ๊บจะทำไอ้น้ำพริกปลาทูด้วยจ้ะ ไอ้น้ำพริกปลาทูโรเบิร์ตก็ไม่ชอบกินค่ะก็เลยต้องทอดปลาแซลมอนให้กินค่ะอันนี้เป็นปลา horse mackerel ค่ะกิ๊บก็ไอ้นี่แล้วค่ะ ไอ้ต้มใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยค่ะ2ตัวจ้ะเดี๋ยววันนี้จะทำน้ำพริกปลาทูให้บิเดียกินค่ะ <laughs> บิเดีย <laughs> กระเทียมกับพริกก็คั่วมาเรียบร้อยจ้ะ ช่วงนี้เราก็จะทำน้ำพริกไปก่อนค่ะ อร่อยไหมคะ กระเทียมพริกคั่วเรียบร้อยหอมๆค่ะ เกลือเปรี้ยว <laughs> ใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วโอ๊ย <laughs> อย่ามาใกล้โคกเด้อพริกกระเด็นเข้าตา อุ้ยหอมบิเดีย ตำแจ่วให้บิเดียกินก่อนค่ะวันนี้ นี่เลยค่ะต้องเอา ปลาทูมาใส่นี่ก่อน เอาปลาใส่นี่ก่อนค่ะเพราะว่ามันร้อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวมันฝรั่งทอดแป๊บเดียวค่ะ10 นาทีก็เสร็จจ้ะแล้วก็ไอ ปลาแซลมอนก็ประมาณ 4-5 นาทีก็เสร็จค่ะเนาะ ช่วงนี้เราก็ทำไอ้นี่ไปก่อนค่ะ นี่ค่ะตัวใหญ่มากเลยอันนี้ จาก ไอซื้อมาจากตลาดนัดค่ะไอเขาขาย3 หรือ 4 กิโลนี่แหละค่ะ12 ยูโรจ้ะ4 กิโล3 กิโล12 ยูโรจ้ะอันนี้ถูกมากเลยค่ะ เขาเรียกว่า horse mackerel ค่ะเนาะแปลออกมาเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะปลาทูม้าค่ะ ถูกหรือเปล่าคะ <laughs> กิ๊บก็ไม่รู้จ้ะ ต้มยำก็อร่อยจ้ะ วันนี้ก็เลยจะทำ ไอ้นี่กินก่อนค่ะ เราต้องขอเวลาแกะปลาทูก่อนค่ะ <laughs> นี่ของบีเดียค่ะป่นปลาทูค่ะ เอาไว้จ้ำกับข้าวเหนียว นี่แหละค่ะของเด็กหญิงบีเดียเสร็จแล้วค่ะ เอาเดี๋ยวตำให้แม่ก่อนค่ะทีนี้ เอาบีเดียร้องเพลงร้องเพลงเร็ว ตำเนื้อปลาให้เข้ากันก่อนจ้ะ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะเนี่ยป่นปลาทูจ้ะ น้ำปลาร้าก่อนค่ะ ไม่เอาออกไม่ได้จ้ะบีเดียเขาจะกินหมดแล้วตอนนี้
แมว
แมวอะไรคะ
แมวนี้
แมวอันนี้
ไม่ใช่แมว
เดี๋ยวชิมก่อนค่ะเพราะว่าปลาร้าก็นัวอยู่จ้ะ โอ้ยนัวแล้วค่ะไม่ใส่แล้วจ้ะผงนัวไม่ใส่เลยค่ะเนี่ย ใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชีก่อนค่ะหอมๆ เอาอะไรมากินอีกโอ้ได้แคบหมูไปแล้ว <laughs> ได้แคบหมูไปแล้วค่ะ ตามสบายเลยค่ะวัยรุ่น นี่เสร็จแล้วจ้ะ น้ำพริกปลาทูของเรา ป่นปลาทูจากป่นปลาทู เสร็จแล้ว นี่ของเราก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะค่ะ นี่เทลงเลย ลูกชิ้นบิเดียค่ะ <laughs> หมูลูกชิ้นบิเดียใส่ด้วยกันนี่แหละค่ะ โอ้แน่นมากเลยบิเดีย หม้อเล็กค่ะ เดี๋ยวต้มไปอีกประมาณ20นาทีนี่แหละค่ะ ก็ได้กินค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Wat heb jij?
ทำอะไร
Lydia?
เอาแคบหมูมากิน <laughs> หิวข้าวค่ะ แคบหมูมากินแล้วบิเดีย แล้วไอ้นี่มันฝรั่งให้ป๊าป๊าก่อน ทอดมันฝรั่งให้ป๊าป๊าแป๊บหนึ่งค่ะ
Een snackje.
<laughs> หิว
Voorgerecht?
<laughs> ออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟ นี่ค่ะ แซลมอนก็สุกแล้วเราจะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะนี่ มันฝรั่งก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็มีนี่แหละค่ะ แครอทแล้วก็บรอกโคลีค่ะ เอาไป2ชิ้นก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะแกงจืดของเรา กิบตักก่อนค่ะ นี่ค่ะน่าอร่อยมาก ตักก่อน Wil je ook een soep of niet, schat? Een beetje?
Ja, een beetje.
โอเค นี่ค่ะ บิเดียเอาซุปไหมลูก
Ja.
เฮ้ยเย้ใส่บิเดีย อายะ ให้ทุกคนเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ หวานอร่อยมากค่ะ แล้วก็โรย ต้นหอมผักชีนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แกงจืดกระดูกหมู ใส่หัวไชเท้าเสร็จแล้ว aan tafel ค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ไอ้นี่เลยค่ะ น้ำพริกปลาทูจ้ะป่นปลาทูค่ะ แล้วก็แกงจืดกระดูกหมูค่ะ ใส่หัวไชเท้า อ้าวบิเดียเอาอะไรคะ ป่นปลาทูไหมคะ เดี๋ยวอันนี้ซุปน้องบิเดียลูกซุป ปลาแซลมอน
อันนี้ไม่ชอบ
อันนี้ไม่ชอบ
ให้
<laughs> Makkelijk eten schat.
Soep, Lydia, soep.
นี่นี่เดียว
เอาอะไรไม่เอาเหรอไม่เอาโอ้ไม่เอาก็ไม่เอา
Niet lekker? Zalm. Zalm?
อันนี้ชุบ
วันนี้ไม่ใช่ ซุป
Die soep?
อันนี้มันเป็นไอ้นี่
Vissoep?
Papa eet smakelijk
Ja.
anders kou
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ค่ะ
ฟิช
เดี๋ยวมันจะเย็น แกงจืดอร่อยมากเลยค่ะ บิเดียอันนี้เขากินแบบนี้ลูกใกล้ จ้ำแบบนี้จ้ำแบบนี้ ใส่ของสิใกล้ เป็นไง
No.
เป็นยังไงจ้ำเองเลย นี่มาม่าจะจ้ำให้ดูผมเลย ผมกับว่าได้มัดเลยอะ ไม่ได้มัดผมเลยจ้ะ โหอย่างอร่อยค่ะนี่หวานหัวไชเท้ามากเลยค่ะ หัวไชเท้าใหญ่ๆกัน นี่ค่ะอยากจ้ำแบบนี้
Beetje peper en zout.
ใส่เลยเป็นไงไปเดียว
Hoppakee.
แตงกวาด้วยนะลูก โอ้ยได้จำปนปลาแล้ววะ ปลาใกล้
Mmm.
ลูกแม่นะคะเนี่ย จำ มีบรอกโคลีด้วยค่ะต้มมา แครอทแตงกวาค่ะแล้วก็ผักโบเตอร์สลาผักกาดค่ะ
Zalm is nog warm hier.
แซลมอนเป็นไง ครั้งแรกเลยจะกินป่นปลาทูเนี่ย
Yummy?
น้ำพริกปลาทูครั้งแรกเลย เอื้อสเกียนะอย่างเดสก็ได้พอบิเดียว
Aha.
จ้ำเลยลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บ ยกนิ้วให้มาม่าไหมโอ้ย2 นิ้วเลยจ้ะป่นปลาทู <laughs> นัวน้ำปลาร้าค่ะ คุยเลยไปเดี๋ยว เลมอน เลมอน
Hm?
เล็กก็
Lemon? Ja, lemon.
เล็กก็
Mhm.
ปลาใกล้เฮ้ยเฮ้ย
Oh, dippen. Lekker dippen.
แตงกวาด้วยลูกใส่กันเข้ากัน ตลอด เห็นไหมมาม่าก็กินเหมือนกัน รู้แบบนี้ทำให้กินนานแล้วไปเดียวป่นปลาเนี่ย
Wil je ook zalm?
Nee.
<laughs> Duidelijk.
เดี๋ยวจะเล็ก ก่อน
Hier ook zijn.
Hier, zalm. Hier. Hapje?
ป๊าป๊าบอกว่าเอาไหมแซลมอน นี่อ่ะจัง
Nee.
ข้าวติดมือไหมพี่จ๊ะ
Mama yang me.
ล้างมือข้าวมันเหนียวไหมพี่จ๊ะ
Papa eet jouw zalm. Papa eten?
กระดาษ ผ้า ข้าวเหนียว ข้าวมันเหนียวไหมลูก
Scherp.
ย่า
Lekker toch?
เฮียเลย
Oh, ik heb honger.
หิวข้าวโรเบิร์ตก็รอนานจ้ะ เมนูไม่สามัคคีค่ะวันนี้เนาะอันนี้โรเบิร์ตเขาก็ไม่กินค่ะน้ำพริกปลาทู นี่กิฟก็เหลือของตั้งแต่วันนั้นจ้ะเนาะก็เลยซื้อกระดูกหมูมาต้มเลย กระดูกหมูก็ดีดีค่ะร้านนี้เขา เป็นกระดูกอ่อนจ้ะกระดูกอ่อนบางร้านนี่มันกระดูกไอ้นี่ค่ะ ไม่ใช่กระดูกอ่อนค่ะไปซื้อมา พอเราบอกชื่อเหมือนกันแต่คนละกระดูก <laughs> อันนี้อร่อยค่ะ จำแบบนี้ แล้วก็ Richtig lecker, Schat.
Ah, nog niet gehad.
Richtig heel lekker. Soep.
Ah. Druk.
ดึกเห็ดหอม เฮ้ย บิเดียซดน้ำ เฮ้ย บิเดีย ผู้ใดพาซดป่นปลาทู มันบ่แม่นซุปด้วยนั่น <laughs> ปาดบิ เดียซดป่นปลาทูเลยค่ะทีนี้
Dat is geen soep. Dat vind ik heel lekker die.
บิเดียนี่ซุปหนูอยู่ตรงนี้ลูก อันนี้
Nee, nee, nee.
หนูเอาชอบอะไร น้ำพริกปลาทู พูดสิ ป่น
อันนี้ไม่ชอบ
อันนี้ไม่ชอบแล้วจะซุปไม่เอาละ
Heeft ze al geproefd?
<laughs> กินป่นปลาทู <laughs> โอ้ยโยยโยยโยย
Is die lekker, Bidia? Happy?
Deze is niet scherp, no? Alleen die.
Het is niet die, het is niet scherp.
อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้เผ็ด
มีพริก
อือฮึมีพริกเยอะ
Worst makreel.
อือฮึซัมบัว อีสานซัมบัว Heel bekend.
Je moet je met rijst eten.
Ja.
Ja.
Ik eet met rijst.
Ik moet je leren.
Je hapje? Proberen?
Nee.
ไม่เอาเลยค่ะโรเบิร์ตไม่ต้องกินจ้ะ เบียร์เบียร์จ้ำให้ป๊าป๊ากิน จ้ำเอาข้าวเหนียวจ้ำอร่อยไหมหนูกินด้วยลูกมันจะหมดก่อน ให้บิเดียให้บิเดียป๊าป๊ามีเยอะ
Wil Bidia zalm voor papa?
บิเดียกินไปเลยลูก
Wat dan?
พี่
Heel hard. Kijk eens.
เป็นยังไง
Zalm?
ต้มอกเลย
Weet ik.
เดี๋ยวขาด
Ik heb gekeken.
กั้งค่ะเอ้ยโอ้ยเป็นยังไงเบียร์
Niet lekker, Bidia?
นี่แล้วก็
Hi papa.
Komkommer?
อ้ำไปลูกอ่ะพุทโธบิเดียมันก็เหมือนตัวสดเอาสดเอาแม่เขาไอ้จำได้นั่นจำเอาเอาเขาจำไหมเออจำเอาลูกเขาไม่ให้ซดนั่นนี่เออจำแล้วก็เอออ่ำเออแบบนั้นแหละลูก <laughs> เจดูไลฟ์ซุปเลยแต่ดูไว้นี่เด้อ
Beetje wijn erbij.
Oh oh.
Oh oh. Moeten we ook proosten, Bidia? Heb je ook water? Proost.
นี่
Even draaien, walsen. En dan.
เอาน้ำไหม อัน นี้
Met deze zo.
อ่ะลูกอ่ะ
เสียง
เอ็ดปะปะเอ็ดซอ
เสียง
เสียงปะปะดิดไป กินข้าวกินข้าว อย่าไปเล่นกับป้าป้าป้าฟ้ามันจะเล่น โอ้ยข้าวจะ <laughs> ติดมือ โอ้ยขออภัยด้วยค่ะ
พี่ อะไรอยู่
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะวันนี้
Bied je ook zalm van papa? Nee?
Ja?
Ja? Happy? Deze?
นั่นป้าป้า เขาลูก
Nam, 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 nam.
เอานี่ไป เดี๋ยว
Hoe gaat het op YouTube, Bidia? Ah,
เดี๋ยวมันจะไม่อิ่มหรอก
เอา
อ้าว สดอีกแล้ว <laughs> สดป่นปลาทู แม่ยังไม่เคยสดเลยนะพี่เดีย <laughs> ข้าวเหนียว ติดมือไม่ไหวแล้วค่ะ ติดมือบีเดียไหมข้าวเหนียว
ไม่มี
ไม่มีเหรอทำไมมันไม่ติดมือบีเดียทำไมติดแต่มือมาม่า ของบีเดียไม่ติดเลยเหรอ บีเดียได้จับข้าวเหนียวไหมเนี่ย โอ๊ย นี่บีเดียทำไหมมาม่าทำไหมนี่ให้ด้วยหนูเอาไหม ลูกชิ้นเอาไหม ของนี่ของบีเดียเอาไหมลูกชิ้น ไม่เอา <laughs> ไม่เอาซุปเลยค่ะวันนี้เมินเลย ได้กินป่นปลาทูแล้วเมินนะ เดี๋ยววันหลังป่น
Hm?
ให้กินอีก <coughs> Ze vindt zo lekker. Ze eet geen soep normaal. Ze vindt soep lekker.
Ja.
สงสัยจะเบื่อซุปแล้วค่ะบีเดีย
Bidia, ben je ziek?
Niet ziek.
Niet ziek?
นิดสิ
Ik make niet gauw.
เอสเมกินอันนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวถามน้าแอมก่อน เอสเมกินป่นปลาหรือเปล่า
Nee? Papa eten?
ถามว่าเพื่อนสาวน้องเอสเมกินน้ำพริกปลาทูหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวมาม่าไปถามน้าแอมก่อนว่าเอสเมกินป่นปลาหรือเปล่า ไฟฟ้าเอสเมเอส โอ้
Voor Bidia.
ซัมบอ
Zie wat
Misschien wel.
Oké.
Oké. Goed zo.
Oké.
Oké.
เก่งมากวีเดียเอ้ย นี่หมูไหมวีเดีย เอาไหม เอาลองไหม
Nee.
<laughs> ไม่เอาหมูเลยค่ะ เอาป่นปลาเนี่ยไป สองตัวนี้ได้เยอะมากเลยค่ะ เนื้อเยอะ Heel veel vlees. Dik.
Een dikke haksmakreel.
Ja. ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะส่งจุ๊บด้วยค่ะ จุ๊บคุดโซข้าวเหนียวเต็มมือเลยค่ะ